เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมึงมานี่ดิมึงมานี่มึงโกงดวงกูไหมเนี่ยมึงโกงไหมเนี่ย
โกงอะไร
ก็มึงโกงกูอะ
โกงมันมึงอะวะ
มึงด่าใครเนี่ยมึงด่าใคร
กูด่ามึงอะ
มึงด่ากูเหรอ
เดี๋ยวกูวางของกูก่อน
วันนี้อาจจะไม่เหมือนล็อกเดิมนะ
ทำไมอะ
มันเพิ่งตื่น
พอได้ตังค์แล้วหลับเลยไงชีวิตเนี้ย
หน้ามึงพร้อมทำงานไหมเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
ทำอะไรกันเนี่ย แล้วแต่งตัวอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเติ้ล
ดูดวง
ฮะ
ดูดวง
ดูดวงอะไร
นี่ไง เสื้อไม่อยู่แล้ว
ขอดูบ้างได้ไหม
เอาดิ ลองดิเอา
นี่คุณ
ดิเอาดิ
นะ
รับดูดวงเหรอ
ใช่
ขอดูมั่งได้ไหม
ได้ดิอ่ะ
พระองค์ พระองค์เคยดูปะเนี่ย
ไม่เคย
จริงเปล่า
เออ
ไม่เคยแน่นะ
ไม่เคยสิวะ
มันต้องใช้ทรัพย์สินแลกกับการดูนะพงษ์
ได้อะ
จริงเหรอ
มีทรัพย์สินหรือเปล่า
มีแหวนเนี่ย
เออพอได้
พระองค์ไม่เคยดูดวงเหรอ
ไม่เคย
เอา
เอาแล้วทำไงอ่ะ
ก็เนี่ย คุณนำอันนี้ดวงตามอันนี้ดวงสูง อันนี้ถ้าเธออยู่ตรงนี้ดวงเธอก็จะเป็นเศรษฐีเป็น11ไฮโซ
พระองค์เคยดูไหม
ไม่เคย
อ่ะพระองค์ก็ลองวางดูแล้วกัน
เอ้ามึงจะให้กูวางได้ไงมันต้องเขย่าก่อนสิวะ
ไหนบอกไม่เคย
เอ้ากูไม่เคยจริง
อ๋อ
เอาอันนี้
มึงไม่เขย่ามึงให้กูวางได้ไง
เอานี่เธอนี่เขาอย่าไปเล่นเป็นการพนันเด้อฉันดูดวงให้อันนี้มันเป็นวันเดือนปีเกิดเธอ
อ๋อ
มันมี 3ลูกแล้วฉันจะ
โอเค ตั้งเลย
เขย่าดวง
มันเป็นแนวไสยศาสตร์
ทำอะไรเดี๋ยวนี่ทำอะไรเนี่ยจะเขย่าเหรอ แล้วไม่ตั้งหน้าสี่ก่อนนะ
นะ
ทอง
เคยไหมเนี่ย
เคยปะเนี่ย
ไม่เคย
อ๋อไม่เคย
ไม่ตั้งหน้าสี่มันจะไปคาดเดาดวงออกได้ไง
ตั้งหน้าไหนดูสิ แล้ว มันต้องตั้งยังไงหน้าสี่
หน้าสี่ไงเออ
ยังไงเล่า
สี่อ่ะนั่นแหละเออนั่นแหละ
แบบนี้ไง
เอาห่างๆสิเดี๋ยวลูกมาตีกัน
พระองค์
อะไรเนี่ย
เอาหน้าสี่อ่ะหน้าสี่
เธอตรงนี้ทำไมมีการพนันเด้อ
ไม่เคยก็จะดูดวงไง
เออ
หน้าสี่ เดี๋ยวนี้ทำอะไรอ่ะ
เอากูตั้งให้แล้วเด้
หันเอี่ยวไปหาคนแทงสิ
เดี๋ยวมีแทงกัน
ฮะ
เนี่ย
ด้วยเหรอ
อะไร
เคยไหมเนี่ยถามจริง
ไม่เคยจริงๆพี่
ไม่เคย
อะไรดวงใครมีแทงกันด้วยเหรอ
ไม่ใช่
เออใช่
ทำนายไงคาดเดาดวงไง
อ๋อแทงดวง
เออ เม็ดแดงๆนั่นนะ
แทงดวง
เนี่ยไอ้แดงๆหนึ่งที่ไหนล่ะ
ไอ้หนึ่งเนี่ยหนึ่ง อะไรอะ
เอียว
อ๋อเนี่ยมันเป็นภาษาของหมอดู
เอ้ยอะไรวะ
มันเป็นภาษาหมอดู
โอ้
อ๋อ
เขาจะไม่เรียกหนึ่ง
โอ้
เขาจะเรียกเอียว
เน่ฉันเป็นหมอดูฉันเห็นรู้วะ ฉัน
ลองดู
ฉัน ท่านอ่ะก็เคาะเลยมะ
เขย่าเลย
ไอ้เขย่าดวงเธอไหมงั้น หวานเจี๊ยบวะ
หมอ
อะไร
ไส้แตกแน่
คืออะไรอ่ะ
6 4 เอียว
โอ้ยแหวนเพชรแน่เธอ
ใช่
แต่เธออย่าไปเล่นให้มันมัดตัวอะไรมัน
ไม่ได้เล่น
โอ้
ผมทำนายดวงผมไง
ทำนายเธอโอ้
ว่าจะไปอยู่
สวง
ที่สูงก่อน
โอ้เธอเอาเดี๋ยวฉันจะ
คนไม่เป็นไม่น่าเชื่อนะมี6 4เอี่ยวเหรอ
เดี๋ยวฉันจะเปิดให้เด้อ
เดี๋ยว
นะ
ทำอะไรเนี่ย
จะเปิดให้ละ
ให้คนลงทุนเขาเปิดดิ
เดี๋ยวเอาไปพง
โอ้ โห ลงทุนอะไรเนี่ย
อะไร
เจ้าของดวง
กูเป็นเจ้าของดวงกูต้องเปิดสิวะ
พระองค์
มึงทำอะไรอ่ะ
อ่ะอันนี้ก็กระหม่อมขอด้วยไงเอ้าหน่อย ก็ เต็ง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 
เต็งอะไร
เต็งเนี่ยเต็งสามเต็ง
เต็งสาม กู เต็งสามที่ไหนเขาวางพาดแบบนี้ อันนี้มันกัก มึงต้องเต็งสามมึงต้องวางอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็งงกันตาย เดี๋ยวถึงเวลาจ่ายตังค์แล้วมึงงงกันเนี่ย ที่ผายออกสามเม็ดเดียวไม่ได้ตังค์เนี่ยมึงอะ มึงไปวางพาดสามกับสองอะ
ก็วางดูสาม
เอา
ไม่ได้มึงต้องวางให้มันอยู่ที่สามที่เดียวมึงจะเต็งใช่ไหม
เธอ
คืออันเนี้ยถ้ามีเลขสามเนี่ย มึงได้ตังค์เลย แต่ถ้ามึงไปวาง3
แล้ว
2เนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันกักไว้ไง
ไอ้ห่าคนดูไม่เป็นไม่รู้จักกัน
ไม่เป็นจริง
ไม่เป็นเหรอ
แล้วมึงอะไรกูแทง6 4เอี่ยวมึงมาแทงสาม
ก็สวนไงสวนดวง
ไม่ได้ งั้นกูยักมาหกแล้วกัน นี่
อ๋อยักษ์ดวงเลย
ยักดวงมันมา
ขยันยักษ์จริงดวงกูเนี่ย
มีใครเล่นอีกไหมล่ะ
เออ
ไม่มีแล้ว
อ่ะงั้นกูเปิดเอามาใกล้ๆดิหมอ
เธอ
เอามาใกล้ๆก่อนเดี๋ยวเปิดนี้ก่อน
รู้เดี๋ยวแป๊บนึง ฉันปิดตำหนักก็ได้ดิ
อ้าว
จะปิดทำไม
ฉันปิดตำหนักถ้ามัน
เดี๋ยวค่อยปิด
จักภาษาอะไรต่อภาษาอะไรฉันฟังไม่รู้ความดอกเด้อ
หมอ
ฮะ
เดี๋ยวค่อยปิด ดูเปิดนี่ก่อน
ใครที่เปิด
อ้าวก็บอกว่าให้คนลงทุนเขาเปิด
โอ้ย พูดดีๆแล้วฉันไม่ดื้อดอก
อ้าวหมอพร้อมไหมเนี่ย
พร้อมละ
ดูสิเดี๋ยวก็หาว่าผมโกงอีก
อย่าให้ฉันมดบานมดรถเด้อ
นี่รู้จักไหมเนี่ยทำอะไรเนี่ย
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ลินกินเองสิวะ
แน่
โอ้ยเธอนี่
ทำไมต้องลินด้วย
ฉันรู้สึกฉันว่า
ดูสิ ดู
ลินมันช่วยอะไรช่วยได้เหรอ
เอา มันจะได้เห็นที่เดียว3 เม็ดไหน
อะไรเม็ดอะไร
ก็เม็ดดวงไง
อ๋อ
เม็ดดวง
เม็ดดวง
มึงอย่าไปเถียงเขาเขาไม่เคยดูไอ้ห่า
มึง
เม็ดดวง
เคยดูดวงไหมเนี่ย
เคย เอ๊ะ นี่หมอมีรีโมทไหมจ๊ะ
เดี๋ยว
อะไร
พี่อย่าพึ่งไอ้ยูมจะพูดเลย
กูฝาก20
อ่า
ฝากเยอะด้วย
ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
มันเป็นกฎ
อ๋อเหรอ
ลิ้นแล้วมึงมาแทงได้ไง
อ๋อเหรอ
มึงก็เดาได้สิวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตาหน้าตาหน้า
โอ้โหสามนอนมาแล้วนอนยิ้มมาแล้ว
มา สามโน้ตอุ้ยอุ้ย
นั่นไง
เฮ้ยแกแทงอะไรนะ
11ไฮโซจริงๆด้วย
ฉันกินเนาะ ฉันกินเนาะวันนั้นเนาะ
เจ้ามือกินรอบวง
แต่ฉันดูให้เธอเป็นคนสุดท้ายแล้วฉันปิดตำหนักละ
เฮ้ย เดี๋ยวสิ
อ่า
เปิดเดียวแล้วหนีตีหัวกลับบ้านเลยเหรอ ไม่ให้แก้ตัวเลยเหรอ
ไม่น่าเชื่อ
เนี่ยลูกดวงนั่งหน้าแห้งกันหมดแล้วเนี่ย
ไอหาสามรอดการจับกุมไปได้ไงวะ ขออีกทีได้ไหม
เอ้าเดี๋ยวฉันจะเปิดให้อีกรอบดู
เนี่ยมึงเขย่าสัก10 ทีดวงกูต้องดีมั้งล่ะ
เอา อีกสักรอบไหมเอา
โอเคโอเค
ไอ้กบ
เขานี่จบเลยเด้อครั้งเดียว
เออ
ห้ามตุกติก
เออ
ฉันไม่รับโฉนดแต่ฉันรับเงินสด
อืม ตาเดียวนะแกดวงตาเดียวเลยนะ
ฉัน
เอ้ย
เดี๋ยวสิ
หมอแม่หมอ ยืมทุนก่อนได้ไหม
ว่ามันจะมายืมอะไรในนี่มึงเอามาจำนำกูได้อยู่ ไม่หรอ อ๋อ
เดี๋ยวดิ ตั้งหน้าสี่ก่อนดิ
เป็นอะไรกันหน้าสี่จังเลยเนี่ย
โว้ยเธอเป็นอะไรตั้งหนาสี่หนาห้าไหม
เอา มันไปได้
เธอรู้สึกว่า เธอแอบไปคาสิโนมาไหม ฮะ เธอรู้ความดีแท้
ก็บอกว่าไม่เป็นไง
เออก็เชื่อไม่ได้ว่าอะไรพระองค์เลย กบยืมทองมาดิ ยืมทองหน่อย
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เออกูได้อยู่แล้วแหละมึงเชื่อกูดิ
เออมึงก็หายไปเพื่อนกันมึงยืม
เฮ้ย
ฮะ
มึงยืมสร้อยมันได้นะ
ยืมได้สร้อยอะ
แต่มึงยืมสร้อยกูไม่ได้นะ
ทำไมอะ
แฟนกูซื้อให้
อันตอนนี้ไม่ต้องห่วงสร้อยที่แฟนซื้อให้หรอกห่วงแหวนเพชรที่อยู่นู่นก่อนดีกว่า มีอะไรก็ใส่ไปก่อน เอา
เอาด้วย โอ้ย
กูเริ่มฟังออกแล้วกูเริ่มฟังออกแล้ว
หวานเจี๊ยบ
เตะหูเลยเมื่อกี้เนี่ย
หวานเจี๊ยบ
ไอ้พวกเตะหูเนี่ยไม่มีตังค์แทงใช่ไหม
เอาแรกๆก็แทงให้เขาดูหลังๆก็นั่งดูเขาแทง
นั่งดูเขาแทงไง
นี่เอาไงอะเอาดิมึงลงกันดิ
มึงลงเลยกูไม่มีตังค์ลงทุนแล้วเดี๋ยวกูยักมึงเอา
โอ้โห กูก็ลงทุนคนเดียวตายเลยทีเนี้ย เอา
กูไม่มีตังค์แล้วไง
กูเอาแบบว่าให้แบบอันนี้ละกัน เนี่ย ต่ำเนี่ยต่ำ เฮ้ยอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ของกูไป
แล้วมึงถูกไหมล่ะมึงก็ไม่ถูก มึงออก5 2 เม็ดเนี่ยมึงจะไปถูกได้ไง มึงจะบ้าเหรอ
เฮ้ยจริงเลยอ้าว
นี่ ดวงกูอะสูงเว้ย
มีฮื้อด้วยเหรอ นี่สุดแล้ว
ยิวว่ามันออกอะไร
ชีวิตไทยโล
แทงมึงแทงไหมแทงไหมเนี่ยเอาแทงไหม
ไม่แทง
อ้าวทำไมไม่แทงอ่ะ
แม่กูต้องไปสล็อต
เมียงเอ้ยครบหมดเลยเนาะตอนนี้เนาะ
โอ้โห
เอ้า มา
เปิดเนาะเปิดไหม
เปิดดิ
ลิ้นติ
ลิ้นใครจ้ะฉันไม่หิวน้ำ
เอามานี่มานี่ เอามาวางนี่ อะไร
เอา ไปตบทำไมอ่ะ
เมื่อ
มึงไม่ได้แทงมึงมันเปิดได้ยังไง
มึงไปเชื่อกับเขาดิเหอะ มึงปล่อยให้เขาทำไปจ้ะ
ทหาร
ไม่ต้องดู มึงถอยสิ กูลงทุนกันสองคนถูก
ทองกูนั่นน่ะ
ก็กูรู้แล้วเอามึงยังไงเนี่ย
มึงก็ให้กูดูบ้างสิ
ก็กูยืมไปเนี่ย
กระทองกูกูจะดู
ก็กูยืมก็เป็นของกูแล้วไง
เออเขายืมก็เป็นของเขา
ไอ้ห่า
อันนี้กูดูดวงอยู่เนี่ย
จะ
ก็กูยืมของกูอยู่
เฮ้ยมึง นั่นไง
<laughs> ปอกเก้ากูกินนี่แหละ จบ
เจ้ามือกินเรียบครับนี่ ออกแบบนี้เต็มตีน
เลิกเล่น
มันฝังแม่เหล็กปะวะ
เออก็เลิก
ไม่เป็นไร
ฮะ
ดู
ถือว่าจบก็จบกันไป
จบเฮียเลย
เลิ
อะไร
กดู
ทองกูล่ะ
ทะ
เฮ้ยพี่นุ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
เคลียร์ที่อะไรเนี่ย
มึงให้กูเคลียร์ได้ไง
ทำไมอ่ะ
มึงยืมทองมันมา แล้วมันเกี่ยวอะไรกูแค่
เกี่ยวมึงคนยักษ์ เนี่ยไอเนี่ยไม่เกี่ยวแล้ว เนี่ยมึงต้องรับผิดชอบเพราะมึงคนยักษ์
กู มันแทงต่ำ
เออ
กูแทงสูง
อืม
มันออกอะไร4 4 3 11ไฮโซ
ใช่ มึงก็ไม่ถูกมึงก็ไม่ถูก
แต่
ทองกูมึงเอามา
กูไปยืมมึงเมื่อไหร่
ก็มึงยักมันมา
กูไม่ได้ยืมมึงกูยักมัน
ใช่
มันยืมมึงกูยักไม่เกี่ยวกับกู
มึงมันเล่นลิเกยังไงให้ท้องให้นาฬิกาหมดกบ
มาทีแรกก็ไม่มีอะไร เนี่ยอยู่นานๆเริ่มไม่เหลืออะไรแล้วกู
เมี่ยง
กูบอกแล้ว11
ไอ้เหี้ยมันบอก 11 นี่ว่ะ
เออยิวถูกดีว่ะ